ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลายคนที่ได้ติดตามแฟนคลับนะคะของคุณแพท Powerpat นะคะตอนตอนนี้ต้องขออนุญาตเลยเพราะว่าต้องเรียกว่าพระแพทแล้ว
ใช
เพราะว่าได้เข้าพิธีอุปสมบทนะคะเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมค่ะซึ่งได้รับฉายานะคะฉายาว่ากิติยโสแปลว่าผู้มีเกียรติยศน่ายกย่องนะคะซึ่งก่อนหน้าที่จะทำเข้าพิธีอุปสมบทนั้นคุณแพทได้เปิดใจไว้นะคะเป็นยังไงไปฟังค่ะ
่
ไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยแต่เขามีความสุขแน่ๆ เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้ารอมาตลอดเวลา แล้วก็คาดหวังกับ กับเรามากว่าวันหนึ่งจะมีวันนี้อะไรเงี้ยแล้วเราทำให้เขาได้นี่คือการบวชครั้งแรก แล้วเป็นลูกชายคนเดียวซึ่ง ก็ นั่นแหละฮะชะตาชีวิตมันก็วนเวียนมาจนถึงตอนนี้ได้บวชในตอนวัยสี่สิบเอ็ดกว่าๆนี่ก็ เป็นอะไรที่ถือว่าโชคดีละ อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกชายได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยครับเขาเรียกว่า เป็นการหาความรู้ในทางธรรม ซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้ แล้วก็สามารถที่จะ แนะนำ ใครต่อใครได้อีกมากมายนะครับในช่วงนี้ที่เรา บวชอยู่อาจจะระยะเวลาไม่นานแต่ก็จะพยายาม ปฏิบัติ ให้ดีที่สุดครับการได้ หยุดนิ่ง หยุดนิ่ง พักเบรก จากกิจกรรมต่างๆจากการงานจาก การใช้ชีวิตของมนุษย์ปุถุชนปกติ การวิ่งไปตามกระแสหรือแม้กระทั่งการหาเงินหาทอง ต่างๆเนี่ยเราได้เบรกเราได้หยุดอยู่กับตัวเองได้คิดทบทวน ได้ศึกษาธรรมะนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เราได้นะในการ ฟื้นฟู ร่างกายของเราเองด้วยจิตใจ ยกระดับจิตใจของเราเองด้วยนะครับ ก็ในชีวิตที่ผ่านมา ผมก็คงจะอาจจะไปทำอะไรให้ใครไว้หลายๆท่าน นะครับผมทั้ง โดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ดี ครับที่ผ่านมาก็อยากจะขออโหสิกรรม ในการกระทำของผมเหล่านั้นด้วยนะครับผมเพื่อความบริสุทธิ์ในการที่ผมจะ บวชในครั้งนี้นะครับก็ขออโหสิกรรมกับทุกคนด้วยครับ
ก็ต้องขอขออนุโมทนาสาธุด้วยละกันนะคะสำหรับเรื่องราวตอนนี้ของพระแพทนั่นเองค่ะ
อุ๊ยแต่จริงๆต้องบอกว่าวัน เราทำอะไรกันอยู่
วันไหน
วันที่พระบวชอ๋อเราก็มาทำบุญที่บริษัทพอดีแล้วก็เข้า
ใช่วันเสาร์ใช่ไหมอืม
ไอจี เราก็ยังแบบเอ๊ะอะไรเนี่ยแล้ว
วันศุกร์วันศุกร์ตรงกับวันศุกร์ว่า
ศุกร์
สิบแปด มิถุนามีสองวัน
เอาเราทำอะไรกันอยู่อ๋อแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งที่ต้องอนุโมทนาสาธุก็คือ
สิบแปดคือวันศุกร์เราทำงาน สิบเก้า ค่ะ
ยายป๋อมแปมไง
อ่าใช่
ใช่ไหม
สาธุนะคะ
บวชด้วยเหมือนกันนะคะ